ต่อไปเป็นตัวอย่างของโจทย์ factorial นะคะ โจทย์บอกว่าจงหาค่าของ เจ็ด fact หาร ห้า fact มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ factorial เนี่ย เราจะกระจายแบบถอยหลังใช่ไหมคะ ฉะนั้น เจ็ด fact หาร ห้า fact ก็คือเราจะถอย เจ็ด คูณ หก คูณ ห้า คูณ สี่ คูณ สาม คูณ สอง แล้วก็คูณ หนึ่ง ส่วน ห้า fact ก็จะเป็น ห้า คูณ สี่ คูณ สาม คูณ สอง แล้วก็คูณ หนึ่ง เราจะเห็นว่า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ทำไมคะ ตัดกันได้ ฉะนั้นคำตอบก็เหลือ เจ็ด คูณ หก ตอบ สี่สิบสอง หรือวิธีที่ง่ายนะคะก็คือ เราดูค่ามาก ระหว่าง เจ็ด fact กับ ห้า fact เราจะถอยค่ามากค่ะ ฉะนั้นเราจะถอย เจ็ด fact ถอย เจ็ด คูณ หก แล้วหยุดที่ ห้า fact เพราะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เนี่ย เราสามารถยุบเป็น ห้า fact ได้ค่ะ พอเจอ ห้า fact เหมือนกันข้างล่างเราหยุดนะคะ แล้วก็ตัดตัด ฉะนั้นคำตอบได้เท่ากันค่ะ คือ สี่สิบสอง ค่ะ